สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ สามสิบสอง ปีโฟพัฒนากับประสบการณ์รับสร้างบ้านโดยไม่ใช้ผู้รับเหมาช่วง โทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า
ประเด็นเศรษฐกิจวันนี้ยังคงตามเรื่องทีวีดิจิตอลกันต่อนะคะหลังจากที่มีเกณฑ์ในการประมูลทีวีดิจิตอลช่องธุรกิจออกมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาทันทีเลยบอกว่าเอ๊ะเกณฑ์ที่ออกมาเนี่ยมันเอื้อให้กับกลุ่มทุนขนาดใหญ่หรือเปล่า
อืมนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้จากคุณเทพกิจเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเทพกิจ
สวัสดีครับ
ครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ออกมาออกมาแบบไหนยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่อยู่ในวงการธุรกิจบรอดแคสต์เนี่ยนะฮะที่เขาบอกว่ามีเงื่อนไขบางข้อที่ยังไม่เหมาะสมนะครับที่สำคัญอาจจะเป็นการเอื้อให้กับกลุ่มทุนธุรกิจขนาดใหญ่นะครับที่อยู่ในวงการธุรกิจบรอดแคสต์เดิมอยู่แล้วและก็มาจากธุรกิจโทรคมนาคมนะครับ
ครับ
พาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะครับว่าแหล่งข่าวที่เขามีการอ้างถึงเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์มานะครับเขาบอกว่าตอนนี้นะครับจากราคาตั้งต้นที่ออกมาแล้วสำหรับการประมูลทีวีดิจิทัลนะครับประเภทช่องบริการธุรกิจ ยี่สิบสี่ ช่องนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเท่าที่ดูเงื่อนไขต่างๆนะครับน่าจะมี สาม กลุ่มหลักที่จะเป็นเจ้าของทีวีดิจิทัลนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มทุนฟรีทีวีเดิมนะครับที่จำเป็นจะต้องประมูลเพราะเป็นธุรกิจหลักที่มีโครงสร้างพื้นฐานเดินอยู่แล้วนะครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มทุนโทรคมนาคมที่ต้องการต่อยอดธุรกิจสื่อโทรทัศน์กับกิจการโทรคมนาคมนะครับโดยเฉพาะการให้บริการทีวีผ่านโมบายทีวีนะครับโดยทั้งสองกลุ่มแรกนะครับบอกว่าเป็นกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่มีความพร้อมด้านเงินทุนอยู่แล้วและพร้อมที่จะขาดทุนในช่วงปีแรกๆนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่ม Content Provider ทั้งกลุ่มที่เป็นผู้ผลิตรายการผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับแล้วก็เจ้าของช่องทีวีดาวเทียมนะครับที่มีความพร้อมด้านคอนเทนต์นั่นเองนะครับและขณะนี้ปัจจัยที่ผู้ประกอบการต้องการรู้ข้อมูลเพื่อนำไปเตรียมแผนธุรกิจประมูลช่องทีวีดิจิตอลนะครับก็คือค่าใช้จ่ายในการเช่าโครงข่ายและก็บังคับใช้ประกาศ must carry นะครับที่กำหนดให้ ส่งสัญญาณโทรทัศน์ครอบคลุมทุกแพลตฟอร์มของการรับชมทีวีของครัวเรือนไทยในปัจจุบันนะครับ ในมุมของนายกสมาพันธ์สมาคมดิจิทัลบันเทิงไทยนะครับคุณปราโมทโชคศิริกุลชัยนะครับบอกว่าปัจจัยเสี่ยงของผู้ประกอบการนะครับสำหรับรายใหญ่ๆทุนหนาไม่น่าจะมีปัญหาทั้งช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้านะครับที่ต่างเตรียมประมูลกันเกือบทุกช่องอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับที่เคยเช่าช่วงเวลาฟรีทีวีปัจจุบันออกอากาศเมื่อออกมาทำช่องของตัวเองอาจมีพลังดึงเม็ดเงินโฆษณาน้อยกว่านะครับขณะเดียวกันผู้ผลิตคอนเทนต์เหล่านี้ก็ยังคงต้อง on air ในช่องฟรีทีวีเดิมด้วยระยะหนึ่งนะครับ ขณะที่ในฝั่งของแกรมมี่นะครับวันนี้อากูนะครับคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรม ประธานกรรมการบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่จำกัดมหาชนก็บอกนะครับว่าราคาตั้งต้นช่อง เอช ดี นะครับที่เมื่อวานนี้บอร์ดกระจายเสียงสรุปออกมาแล้วนะครับว่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ล้านบาทถือว่าสูงมากซึ่งมองว่าไม่ควรเกินละช่องละ หนึ่งพัน ล้านบาทเพราะว่าผู้ประกอบการจะต้องมีต้นทุนค่าเช่าโครงข่ายและก็ต้นทุนการผลิตรวมไปถึงค่าธรรมเนียมรวมแล้วอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อปีด้วยนะครับ รวมถึงไม่เห็นด้วยกับวิธีการชำระใบอนุญาตปีแรกที่สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั้งต้นประมูลรายประเภทช่องนะครับและจะต้องชำระอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาส่วนเกินที่ชนะการประมูลเพราะเห็นว่าเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่สูงมากสำหรับภาคเอกชนนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้กสทช.ปรับสูตรการเก็บค่าไลเซนส์ใหม่ในปีแรกๆนะครับว่าควรจะอยู่ในสัดส่วนที่ต่ำและค่อยๆทยอยเพิ่มในช่วงปีหลังๆในขณะที่ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานธุรกิจโทรทัศน์นะครับและก็โครงการพิเศษบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนคุณชลากรปัญญาโฉมนะครับบอกว่าการกำหนดราคาตั้งต้นและหลักเกณฑ์การประมูลทีวีดิจิทัลนะครับประเภทธุรกิจ ยี่สิบสี่ ช่องของบอร์ดกระจายเสียงทาง Workpoint ยอมรับเงื่อนไขได้ทุกหลักเกณฑ์นะครับแต่ต้องการให้ประกาศราคาค่าเช่าโครงข่ายว่าควรจะเรียกเก็บในอัตราเท่าไหร่กันแน่นะครับเพื่อจะนำไปจัดทำแผนธุรกิจและก็เตรียมงบประมาณสำหรับการประมูลสักทีหนึ่งนะครับ ส่วนราคาค่าเช่าโครงข่ายช่องความชัดปกตินะครับที่มีการเปิดเผยมาเบื้องต้นว่าน่าจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ล้านบาทต่อปีก็ถือว่าเป็นอัตราที่ Workpoint ยอมรับได้นะครับโดยขณะนี้ยังไม่มีประกาศราคาค่าเช่าโครงข่ายสำหรับช่อง เอช ดี นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะสูงกว่าช่องความละเอียดมาตรฐานโดยถ้าหากว่าเป็นราคาค่าเช่าที่ไม่สูงเกินไปทาง Workpoint ก็สนใจจะประมูลช่อง เอช ดี นะครับแต่ถ้าหากว่าราคาสูงเนี่ยก็จะกลับมาประมูลช่องเด็กรวมไปถึงช่องวาไรตี้ความละเอียดมาตรฐานสองช่องตามแผนที่วางไว้สำหรับงบประมาณนะครับ Workpoint ก็จะมีการกู้เงินจากธนาคารแล้วก็เงินทุนหมุนเวียนของบริษัทเองด้วยนะครับตอนนี้แต่ละรายก็บอกว่าเมื่อหลักเกณฑ์ออกมาแล้วก็อยากจะทราบสักทีหนึ่งนะฮะว่าค่าเช่าโครงข่ายที่จะเป็นภาระค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะออกมาอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ ขณะที่บอร์ดโทรคมนาคมนะครับวันนี้ได้ลงมติในหลักการนะครับในการเพิ่มโควต้าในการคงสิทธิ์เลขหมายนะครับเพิ่มขึ้นเป็น สามแสน รายต่อวันแล้วนะครับซึ่งก็จะมีการเสนอบอร์ดใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ กรรมการกสทช.ด้านคุ้มครองผู้บริโภคคุณหมอประวิตร ลี่สถาพรวงศานะครับบอกว่าการประชุมบอร์ดโทรคมนาคมวันนี้นะครับมีมติเห็นชอบตามที่สำนักงานกสทช.
เสนอขยายการรองรับให้บริการคงสิทธิ์เลขหมายหรือว่า Number Portability นะครับตามที่ผู้ให้บริการเสนอขอขยายความจุโครงข่าย โดย เอ เอส ดี แท็ก True ที โอ ที และกสทโทรคมนาคมนะครับทุกรายพร้อมทำตามนโยบายของบอร์ดโทรคมนาคมนะครับในการขยายรองรับเลขหมายได้ สี่หมื่น เลขหมายต่อวันต่อให้ผู้บริการนะครับล่าสุดเอกชนได้เสนอเพิ่มเป็น หกหมื่น รายต่อวันแล้วนะครับทำให้ทั้งอุตสาหกรรมจะให้บริการได้รวม สามแสน รายต่อวันนะครับ ส่วนอัตราค่าบริการสำหรับการโอนย้ายนะครับล่าสุด Clearing House ขออภัยครับ Clearing House นะครับได้ส่งข้อมูลและต้นทุนที่แท้จริงของการคิดค่าบริการขั้นต้นโดยคิดจากอัตราเฉลี่ยที่มีค่าบริการอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทต่อหนึ่งเลขหมายของการโอนย้ายนะครับซึ่งอัตราต้นทุนที่ต้องจ่ายให้ Telcordia นะครับหรือว่าผู้ดูแลระบบซอฟต์แวร์ของ Number Port นี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับบอร์ดโทรคมนาคมก็เลยสั่งให้สำนักงานไปร่างรายละเอียดนะครับในการปรับลดค่าบริการให้เหลือ ยี่สิบเก้า บาทจากปัจจุบันที่อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทและจะเสนอเข้าบอร์ดโทรคมนาคมให้สรุปออกมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ขณะที่เรื่องของการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับวันนี้คณะกรรมการกบอนะครับได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา สาม ชุดในการอ่านข้อมูลนะครับที่ภาคเอกชนแต่ละรายนะครับส่งข้อมูลเข้ามาในการยื่นซองประกวดเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นนะครับวันนี้นะครับล่าสุดนะครับทางประธานกบอดร.อภิชาติอนุกูลอำไพนะครับบอกว่ากบอได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้าสิบ คนมาจากนักวิชาการหลากหลายสาขาอาชีพนะครับรวมไปถึงตัวแทนจากสำนักงบประมาณสภาพัฒน์นะครับเพื่อทำหน้าที่อ่านข้อเสนอด้านเทคนิคที่แต่ละกลุ่มบริษัทส่งเข้ามานะครับ คณะกรรมการชุดที่ว่านี้นะครับได้กำหนดหลักเกณฑ์เบื้องต้นถึงประเด็นที่ต้องการพิจารณานะครับโดยไม่มีหน้าที่ให้คะแนนแต่จะมีหน้าที่อ่านและก็สรุปประเด็นสำคัญที่แต่ละบริษัทเสนอเข้ามาภายใต้กรอบ ที โอ อาร์ ที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นว่าแต่ละบริษัทเสนออะไรมาบ้างนะครับหรือว่ามีข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติม และภายหลังจากการที่อ่านเอกสารของทั้งสี่กลุ่มเสร็จสิ้นนะครับคณะกรรมการก็จะส่งบทสรุปในแต่ละโมดูลเสนอให้กับคณะกรรมการคัดเลือกนะครับซึ่งคณะกรรมการชุดที่ว่านี้ก็จะนำข้อมูลที่สรุปได้มาพิจารณาให้คะแนนนะครับซึ่งจะต้องแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้กบอ.ก็แบ่งคณะกรรมการออกเป็นสามทีมหลักนะครับที่จะพิจารณาโมดูลอ่างเก็บน้ำหนึ่งทีมนะครับโมดูล floodway หนึ่งทีมแล้วก็คลังข้อมูลน้ำอีกหนึ่งทีม ก็เท่ากับว่าทั้งสามทีมหลักนะครับก็จะอ่านข้อมูลของแต่ละโมดูลที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับไม่ได้อ่านโมดูลทุกๆอันนะครับ ส่วนการให้คะแนนนะครับออกเป็นหลายส่วนนะครับก็อย่างเช่นเรื่องของความครบถ้วนของแนวคิดจะให้ ยี่สิบ คะแนน เรื่องของเทคนิคและความถูกต้องทางวิชาการ หกสิบ คะแนน และค่าประสบการณ์อีก ยี่สิบ คะแนนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีหัวข้อย่อยอื่นๆที่จะต้องนำมาพิจารณาด้วยนะครับ ขณะที่บริษัทที่ชนะการประมูลนะครับจะต้องผ่าน สอง ด่าน ด่านแรกก็คือคุณภาพนะครับอย่างเช่นจะต้องเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และด่านที่สองก็คือผู้ชนะจะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยจะดูจากคะแนนนะครับ เป็นลำดับแรกถ้าใครได้อันดับหนึ่งก็จะเข้าสู่ขั้นตอนเปิดซองราคานะครับเบื้องต้นก็จะต้องไม่เกิน จี เอ็ม พี ที่กำหนดในแต่ละโมดูลตามที่ ที โอ อาร์ ระบุไว้นะครับขณะเดียวกันนะครับประเด็นที่มีการคาดการณ์ว่าผู้รับเหมาจากเกาหลีใต้และจีนมีโอกาสที่จะชนะการประมูลสูงนะครับดร.อภิชาติบอกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกัน ในเมื่อทั้งสองรายนะครับผ่านเข้ารอบทั้ง เก้า โมดูลเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ก็มีมากขณะที่อีกสองบริษัทที่เข้ามาเพียง รายละหนึ่งโมดูลนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบริษัทหนึ่งจะได้ทั้งหมดแม้ว่าจะเป็นไปได้นะครับแต่ทั้งหมดจะต้องขึ้นอยู่กับเทคนิคและก็ผลการแข่งขันในแต่ละโมดูลด้วยนะครับก็เชื่อว่าทุกอย่างโปร่งใสอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
รัฐเตรียมเพิ่มทุนให้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองส่งเสริมประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุนสนับสนุนสินเชื่อรายย่อยแก่ผู้มีรายได้น้อยโดยเพิ่มเงินกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอีกแห่งละหนึ่งล้านบาท กระทรวงคมนาคมชี้โครงการลงทุนภายใต้พรบสองล้านล้านมีความจำเป็นต่อการพัฒนาคมนาคมขนส่งและเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตมั่นใจโครงการนี้คุ้มค่าทางเศรษฐกิจและสังคมส่งผลให้ จี ดี พี เติบโตได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และช่วยยกระดับความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจและอุตสาหกรรมในประเทศ ผู้ส่งออกข้าวไทยห่วงปัญหาเงินบาทแข็งค่าและเศรษฐกิจโลกชะลออาจส่งออกข้าวปีนี้ไม่ถึงเป้าหมาย หก ล้านตันพร้อมประเมินสถานการณ์การส่งออกกันอีกครั้งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มีปัจจัยสำคัญคือราคาเนื่องจากไทยเน้นขายข้าวคุณภาพสูงราคาจึงสูงกว่าคู่แข่งขณะที่ผู้ซื้อยังให้ความสำคัญด้านราคาเช่นกัน สมาคมศูนย์ส่งเสริมธุรกิจยูโรเปียนอาเซียนเชื่อการทำ เอฟ ที เอ เป็นการฉุดประกายให้ภาคบริการสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้โดยใช้เทคโนโลยีและทักษะที่สำคัญยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยให้มากขึ้นลดอุปสรรคที่มีต่อการลงทุนของสหภาพยุโรปในประเทศไทย ผลสำรวจจาก Accenture เผยไทยขึ้นแท่นผู้นำอาเซียนด้านการใช้สมาร์ทโฟนแต่ใช้สื่อสังคมออนไลน์ต่ำกว่าสิงคโปร์เล็กน้อยมองธุรกิจในอาเซียนใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสื่อสารกับลูกค้าต่ำกว่าคาดเนื่องจากผู้บริหารรุ่นเก่ามองยังไม่คุ้มและรอโครงข่าย สามจี ครอบคลุมทั่วประเทศคาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านคน
มาปิดท้ายกันที่ข่าวร้ายสำหรับคนที่ขึ้นรถเมล์นะครับรถเมล์ร้อนนะครับในช่วงห้าทุ่มถึงตีห้านะครับเขาจะมีการปรับขึ้นแล้วนะครับหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ครับ ผู้อำนวยการขสมกนะครับโอภาสเพชรมุนีบอกว่า เมื่อเร็วๆนี้นะครับคณะกรรมการบริหารกิจการมีมติเห็นชอบให้ขสมกนะครับได้ปรับขึ้นค่าโดยสารสำหรับรถเมล์ร้อนนะครับ ที่จะให้บริการในช่วงเวลา ห้าทุ่มถึงตีห้าทุกๆวันนะครับจะปรับเพิ่มขึ้น อีก หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับเท่ากับว่ารถเมล์ครีมแดงนะครับค่าโดยสารจากเดิม หกบาทห้าสิบ ก็จะปรับขึ้นเป็น แปดบาทรถเมล์ครีมขาวนะครับก็จะปรับขึ้นจาก เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เป็น เก้าบาทนะครับจะเริ่มตั้งแต่ ค่ำคืนของวันนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนรถเมล์แอร์นะครับยังคงค่าโดยสารเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกปลอดภัยกับผู้ใช้บริการด้วยนะครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจฉาดสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับเราช่วงนี้กลับไปที่คุณบรรจงและคุณหมอพรครับ